สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนมารู้จักกับนกแก้วสายเขียวอย่างเจ้าตัวนี้กัญชาเฮ้ไม่ใช่นี่เหมือนฮันมาคอนะครับซึ่งเป็นมาคอขนาดเล็กมีความแตกต่างกับอีกสายพันธุ์หนึ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งฮันเนี่ยก็จะมีตัวสีเขียวหน้าสีขาวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอบปีกสีแดง ส่วนเจ้าตัวนี้นี่ก็คือยักษ์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็คือ chestnut macaw นะครับจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก เพราะตัวมีสีเขียวเหมือนกัน แต่สังเกตดีๆใบหน้าเขาเนี่ยจะขาวเต็มใบหน้าเลย ส่วนที่ขอบปีกของเขาก็จะมีสีฟ้าปนมาด้วย เมื่อเทียบขนาดแล้วเห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างฮันกับ chestnut เนี่ย ฮันก็จะตัวเล็กกว่าค่อนข้างเยอะเลย ส่วน chestnut ก็จะใหญ่กว่าค่อนข้างมาก ซึ่ง 2 สายพันธุ์นี้เป็นนกที่พูดเก่งมาก และถ้าถามว่าและอาหารการกินของเขาล่ะต้องกินอะไร บอกเลยครับผมว่าง่ายนิดเดียว ให้ตัวนี้จบเลยกับ Nutribird P15 Tropical ตัวนี้ครับผม ซึ่งเป็นสูตรที่นกสามารถที่จะกินได้แล้วได้รับสารอาหารได้อย่างครบถ้วนแน่นอน ใครชอบสายเขียวก็อย่าลืมไปตำกันนะ